สักหน่อยนะคะ ส่วนอายุตรงนี้มิกะอายุ 6969 ค่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ อะทำไมเหรอคะ ก็ 6969 ไง เอ๊ะ อายุของมิกะมีอะไรแปลกหรอ จริงๆก็ไม่มีอะไรแปลกนะคะ คือว่า อายุของมิกะน่ะ ก็เป็นอายุที่เป็นตัวเลขนำโชคของนางฟ้ายังไงล่ะ เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนคิดไม่ออกนะคะว่าเวลาที่ต้องใช้ตัวเลขหรือว่าอยากจะเสี่ยงดวงสักตั้งหนึ่งเนี่ย ให้ทุกคนใช้ตัวเลขที่ นำโชคของมิกะนั่นก็คือ 6969นั่นเอง ไม่ใช่ ไม่ใช่ พลังที่แท้จริงของมิกะ นั่นก็คือ อะเอ๊ะ เอ๊ะ ลามโมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยวนะทุกคน อันนี้ไม่ใช่สักหน่อยนะอ่ะอันนี้มิกาคิดว่า มิกาคิดว่ามีการผิดพลาดทางเทคนิคเกิดขึ้นนะคะ คือว่าพี่ทีมงานเขาน่าจะใส่ผิดมาค่ะทุกคนแบบว่า น่าจะทำงานกันหนักแล้วก็เผลอใส่อะไรที่ไม่จริงมานะคะลามกชอบกินน้ำอร่อยหรือว่าอะไรอย่างนี้ดึกดึกขี้บ่นไม่ใช่เรื่องจริงเลยสักกระติ๊ดเดียวค่ะ ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีมูลความจริงอยู่เลยทุกคนอย่าไปเชื่อนะ ทุกคนต้องเชื่อมิกะนะคะ